อำเภอปราณบุรีและอำเภอชะอำร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บ้านพักและศูนย์อบรมปราณบุรีคริสตจักรปากน้ำปาน ตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรี นายปรีดาสุขใจ นายอำเภอปราณบุรี ได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสาพระราชทาน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งนี้เนื่องจากโรงพยาบาลสนามคริสตจักรปราณบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับความอนุเคราะห์ให้ใช้เป็นพื้นที่พักรักษาตัวสำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงวิกฤต ปัจจุบันซึ่งกำลังจะประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่น ประกอบกับประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่ง เข็มสอง หรือเข็มสาม แล้วทำให้สถานการณ์ผู้ป่วยลดน้อยลง หรือสามารถควบคุมและรักษาให้หายได้ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่อีกต่อไป จึงได้ร่วมกันพัฒนาปรับปรุงและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพื่อส่งคืนพื้นที่ให้กับทางคริสตจักรต่อไป และในพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี นายภคภัทรส่งวัฒนายุทธ นายอำเภอชะอำ มอบหมายให้นายธีรพลปียานุภาพ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอชะอำ เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติจำนวน สามร้อย ต้น เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ อำเภอชะอำ ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน จิตอาสาพระราชทาน ข้าราชการครู นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนขุนห้วย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล สอง และประชาชนจิตอาสาอำเภอชะอำ ร่วมใจทำกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามร้อย ต้น และร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดตกแต่งกิ่งไม้ปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบพลับพลาที่ประทับ หมู่ ห้า ตำบลขุนห้วย อำเภอชะอำ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้จำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน